สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะสำหรับครูก้อยพบแพทย์วันนี้นะคะครูก้อยนั่งอยู่กับแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic หรือหมอมิงนะคะ
สนับสนุนโดยเฟอร์ตี้โปรตีนจากพืช ผสมมัลติวิตามิน บำรุงไข่ บำรุงผนังมดลูกสำหรับสตรีวางแผนตั้งครรภ์
สำหรับคำถามในวันนี้นะคะ ครูก้อยจะถามคุณหมอมิงนะคะ เกี่ยวข้องกับเทคนิคนะคะ ที่เป็นเทคนิคการฉีดเกล็ดเลือดนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ หรือเรียกว่าเทคนิค PRP ค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะเพิ่มโอกาสสำเร็จในการทำเด็กหลอดแก้วได้จริงไหมค่ะเดี๋ยวไปคุยกับหมอมิงกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะคุณหมอเป็นในเรื่องของเทคนิค PRP หรือว่าเทคนิคของการฉีดเกล็ดเลือดเห็นบอกว่าเทคนิคนี้จริงๆเนี่ยมันใช้ได้ในกรณีตั้งแต่ฉีดรังไข่แล้วก็ในเรื่องของก่อนย้ายตัวอ่อนด้วยเลยอยากจะสอบถามคุณหมอว่ามันคือเทคนิคอะไรมันมีวิธีการทำยังไงแล้วก็มันช่วยเพิ่มโอกาสในขั้นตอนไหนได้บ้างค่ะ
ชื่อเทคนิคมันก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ที่เราเรียกกันย่อๆว่า PRP เนี่ย จริงๆ ชื่อเต็มมันคือมาจากคำว่า platelet rich plasma ก็คือ platelet เนี่ยค่ะศัพท์ทางการแพทย์คำภาษาไทยง่ายๆ
ค่ะ
ก็คือเกล็ดเลือด
เกล็ดเลือด
หลายคนอาจจะไม่เข้าใจในเลือดเรามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆมันมีหลายๆอย่างมากในน้ำเลือดสีแดงของเราเนี่ยค่ะ ก็คือมีทั้งพลาสมาก็คือที่เราเห็นเป็นน้ำ
อืม น้ำ
ในนั้นก็จะมีเม็ดเลือดประกอบไปด้วยเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
เม็ดเลือดขาว แล้วก็ตัว platelet หรือเกล็ดเลือดเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
นอกนั้นก็จะมีสารที่ทำให้เลือดแข็งตัวละลายตัวอะไรค่ะปนอยู่ในนั้นปริมาณมาก
อืม
ทีนี้คำว่า platelet rich plasma เนี่ยค่ะ ก็คือเขาก็จะเอาเลือดของเราเนี่ยค่ะ เอาไปเข้ากระบวนการวิธีปั่นคัดแยกเอาเม็ดเลือดหรือสารต่างๆ ที่เราไม่ได้ต้องการออกไป คงเหลือเฉพาะตัวเกล็ดเลือด ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นเกล็ดเลือด ทำไมถึงไม่เป็นเม็ดเลือดหรือเป็นอย่างอื่นเพราะว่าเกล็ดเลือดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีการศึกษามาว่าตัวเกล็ดเลือดเนี่ยมันประกอบไปด้วยภาษาทางการแพทย์เรียกไซโตไคน์หรือ growth factor ก็คือพวกสารองค์ประกอบทั้งหลายเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ที่จะไปกระตุ้นให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเรามีการเกิดใหม่พัฒนาใหม่
อืม อื มค่ะ
พูดง่ายๆเป็นเซลล์เด็กเซลล์เกิดใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปฉีดเอาไปใส่ในที่ต่างๆ ก็คือตามทฤษฎีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เซลล์ที่เราเอา
อืม
platelet rich plasma ไปฉีดเนี่ยพัฒนาเซลล์ใหม่ๆให้มันเป็นแบบเซลล์เด็กเซลล์ต้นกำเนิดที่มีโอกาสจะแข็งแรงได้ดีขึ้นประมาณนั้น
อืม ค่ะ คราวนี้พอเขาเอาไปฉีดในรังไข่มันช่วยอะไรแล้วต้องฉีดตอนไหนอะคะคุณหมอหรือแล้วก็มันเพิ่มโอกาสได้ กี่เปอร์เซ็นต์มันมีงานวิจัยตรงนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วทางมีบุตรยากจากข้อมูลที่ได้ดูมานะก็จะมี2แบบอะค่ะก็คือใช้ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกกับฉีดเข้าไปที่รังไข่นะคะจริงๆแล้วทั้ง2อย่างก็คือใช้ทฤษฎีเดียวกันก็คือฉีดเข้าไปเพื่ออยากได้เซลล์ใหม่ๆของทั้งมดลูกแล้วก็รังไข่นะแน่นอนก็คือต้องใช้ในคนที่มีเรื่องของปัญหามดลูกหรือรังไข่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นคนที่ผนังมดลูกบางมากโดยไม่มีสาเหตุเตรียมด้วยยาฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนสูงแค่ไหนผนังก็ไม่หนาสักที
อืม อืม ค่ะก็ไม่ขึ้นเลยอืม
หรืออาจจะเป็นคนที่เคยมีปัญหาผนังบางจากมีการติดเชื้อมดลูกบ่อยๆหรือโดนขูดมดลูกบ่อยๆอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะที่เตรียมมดลูกยากก็อาจจะมีการฉีดสารตัวนี้เข้าไป
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ข้อมูลที่เอามาใช้จริงในคนไข้เนี่ยมันยังค่อนข้างน้อยนะคะเ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ท่าที่รู้เนี่ยก็มีบางคนก็คือฉีดในรอบก่อนที่จะเตรียมผนังใส่จริง
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้เวลาตัว PRP เนี่ยไปกระตุ้นเซลล์ต่างๆในมดลูกให้มันเฟื่องฟูขึ้นแล้วก็รอบหน้าค่อยเตรียมผนังแบบปกติ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
หรือในบางกรณีก็ฉีดในรอบที่เตรียมผนังมดลูกนี่แหละค่ะไปพร้อมกัน
อืม เหมือนกับว่าคู่กันไปเลยกับการใช้ยาสอดยากิน
ใช่ค่ะฉีดยังไงก็คือฉีดเหมือนคล้ายๆเราฉีดตัวอ่อนหรือฉีดน้ำเชื้อแหละถ้าให้ดีก็คือจะต้องเป็นเลือดของตัวคนไข้เอง
ค่ะ
ค่ะ
ดูดมาปริมาณหนึ่งเอาไปปั่นเตรียมแล้วก็เอาตัวเนี้ยค่ะฉีดกลับเข้าไปในโพรงมดลูกโหลดใส่สายน้ำเกลือเล็กๆเนาะฉีดกลับเข้าไปคล้ายๆการทำ
อืม อืม ค่ะ
IUI เสร็จปั๊บก็รอดูผลว่าโอเคเราเตรียมแล้วมัน work ไหมยังไงแต่ข้อมูลตรงนี้เรื่องโอกาสการตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะมีเพิ่มขึ้นได้บ้างแต่ว่าข้อมูลมันยังไม่มีนัยสำคัญทางสถิติอะค่ะว่าโอ้โห
อืม อืม อืม
ฉีดไปในเคสที่เตรียมผนังยากผนังบางทำแล้วดีขึ้นอย่างชัดเจนยังไม่มี
อืม อืม เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเทคนิคใหม่อยู่เหมือนกันถูกไหมคะคุณหมอที่ยังต้องใช้เวลาในการเก็บข้อมูล
ใช่ค่ะในไข่ก็เช่นเดียวกันค่ะในไข่ก็ส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่คนไข้เริ่มมีภาวะรังไข่เสื่อมและ
ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ไข่น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถจะผลิตไข่ได้ดีก็จะใช้ตัว
ค่ะ
อืม
เนี้ยในการที่จะช่วยไปกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ๆในรังไข่ขึ้นมาโดยเทคนิคการฉีดเนี่ยก็คือฉีดเข้าไปที่ตัวรังไข่เลยคล้ายๆตอนเก็บไข่อะใช้เข็ม
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
เก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแทนที่เราจะดูดไข่ออกมาเราก็คือเอาตัว PRP เนี่ยฉีดเข้าไปในตัวรังไข่หวังผลเหมือนกันว่าจะให้มีเซลล์ใหม่ๆที่เอาไปผลิตไข่ในรอบต่อถัดไปได้ดีขึ้น
อืม อืม อืม
ทีนี้ข้อมูลก็มีออกมาบ้างค่ะว่าอาจจะเพิ่มจำนวนไข่ขึ้นได้บ้างแต่มันน้อยมากนะจากข้อมูลที่ดูมาอาจจะเพิ่มได้รอบละประมาณสัก
อืมอืม ค่ะ
0.5 ถึง 1 ใบ
อื้อหือตั้ง 0.5 ใบนะหมอ <laughs> เพิ่มมาตั้ง 0.5 ถึง 1 ใบโอเค
ที่มีไข่แบบว่าโอเคอยู่แล้วแต่ในกรณีคนที่ไข่น้อยๆ
อืม
ใช่หนึ่งใบก็ถือว่าเป็นอะไรที่เพิ่มมาเยอะสำหรับเขาใช่
ใช่ค่ะอันนี้ตามข้อมูลบอกว่าอาจจะเพิ่มได้ประมาณนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าในแง่ของโอกาสการตั้งครรภ์เช่นเดียวกันกับในมดลูกก็คือยังไม่มีนัยสำคัญทางสถิติว่าโอเคเขาอาจจะเพิ่มจำนวนไข่ได้ประมาณนึงแต่ว่าในแง่ของโอกาสการตั้งครรภ์
อืม อืม
ยังไม่ได้มีว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืม โอเค เพราะว่าจริงๆ แล้วโอกาสในการตั้งครรภ์มันยังมีปัจจัยอื่นๆ อีกมากมายที่มันจะส่งผลต่อความสำเร็จ สเปิร์มเอยฮอร์โมนเอยมันไม่ใช่แค่ว่ามาเพิ่มจำนวนฟองไข่ได้1ฟอง แล้วถึงจะเพิ่มโอกาสสำเร็จ ต่อให้บางคนเพิ่มไข่10ฟองก็อาจจะไม่ได้เพิ่มสำเร็จก็ได้ ถ้ามันใช้งานไม่ได้ถูกไหมหมอ แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่เพิ่มว่าอย่างนั้น คราวนี้ครูก็อยากรู้ในขั้นตอนนิดนึงค่ะ เอาสมมุติว่าในเรื่องของการฉีดเกล็ดเลือดเข้ารังไข่แล้วกัน เพื่อกระตุ้นรังไข่สำหรับคนที่รังไข่เสื่อมนะคะ เราต้องฉีดก่อนที่จะกระตุ้นรอบหน้าหรือว่าฉีดไปพร้อมกับยากระตุ้นไข่อะคะ
ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ได้มีชัดเจนเหมือนกันนะคะคล้ายๆในมดลูกแต่ว่าในทางปฏิบัติที่หมอเห็นเขาทำกันนะส่วนใหญ่แล้วก็คือจะฉีดก่อนหวังผลในรอบถัดไปเหมือนกับฉีดแล้วให้ระยะเวลา
อืม ค่ะ อืม
PRP ได้เขาทำงานสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือมีเหมือนกันเคยเห็นเขาฉีดไปหลังจากที่เก็บไข่เลย
อืม อืม
เช่นสมมุติว่าคุณ A มีไข่น้อยอยู่แล้วเก็บไข่แล้วเนี้ยอาจจะได้แค่สัก 2-3ใบ
อืม
แล้วดูมีแนวโน้มที่จะต้องเก็บในรอบถัดไปแล้วคนไข้สนใจที่จะทำ PRP
อืมโอเคค่ะ
คุณหมอเขาอาจจะดูดไข่เก็บออกมาก่อนเสร็จปั๊บก็ค่อยฉีดเจ้าตัว
อืม
PRP เข้าไปเลยในหัตถการเดียวกัน
อืม เพราะว่ามันต้องสลบไหมอะคะมันจำเป็นว่าต้องสลบไหมคะในการฉีดตัว PRP
ควรนะหมอว่าควรใช่ค่ะเพราะว่ามันก็เจ็บแหละเวลาที่เราจะต้องใช้เข็มผ่านเข้าไปทางช่องคลอดเนาะ
อืม อืม ใช่ แล้วก็เข้าไปถึงรังไข่เลยนะ
มันก็จะมีความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราเก็บไข่
อืม
ใช่เข้าไปในรังไข่เลยแล้วก็จริงๆมันน่าจะมีความยากมากกว่าตอนที่เราเก็บไข่อีกค่ะเพราะว่าเวลาเราเก็บไข่เรากระตุ้นเนี่ยไข่มันโตขึ้นแล้วพื้นที่ในการที่เราแทงเข็มดูดเจาะอะไรมันจะเยอะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราฉีด PRP ในไข่ที่ไม่ได้รับการกระตุ้นเนี่ยรังไข่มันนิดเดียวเองตามปกติก็อยู่สัก
อืม ค่ะ
2-3 เซนแต่ถ้าตอนกระตุ้นแล้วไข่โตนี่มันไป
อืม
5 6 7 8 เซนได้เลยไข่เล็กๆเนี่ยการที่จะแทงเข็มเข้าไปเนี่ยโอกาสจะตรงเป้ามันก็ยาก
อืมอืม ใช่ อืมมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำเอาว่าง่ายๆอืม
ใช่ใช่อาจจะแบบมีเลือดออกได้ง่ายกว่าหรือว่าโดนอวัยวะข้างเคียงอะไรได้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยง
อืม อืม โอเค โอเค ถ้าครูก้อยสรุปนะคะ ตามที่คุณหมอให้ข้อมูลมา คือในกรณีของคนที่รังไข่เสื่อมอยากจะเพิ่มโอกาสโดยการฉีด PRP หรือว่าเกล็ดเลือดเข้าไปเพื่อจะไปกระตุ้นให้มันเกิดการสร้างเซลล์ใหม่แล้วมันอาจจะผลิตไข่ได้มากขึ้นสักนิดนึงนะคะ ประมาณ 0.5 ถึง 1 ใบ หรือว่ากระตุ้นให้รังไข่มันทำงานดีขึ้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเคสรังไข่เสื่อมส่วนใหญ่มักจะไม่เก็บไข่ครั้งเดียวอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้ไข่น้อยทีละ 1-2 ฟอง โอกาสที่จะสำเร็จในการเก็บไข่ครั้งเดียวเนี่ยค่อนข้างน้อย เราอาจจะต้อง plan ว่า 2 ครั้งถึง 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นในการดมยาสลบ 1 ครั้งและเก็บไข่ 1 ครั้งเนี่ยค่ะ พอเรา plan ว่าเราจะเก็บไข่รอบหน้าเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเทคนิคนี้เข้าไปในขณะที่เราเนี่ยเก็บไข่เสร็จ เพราะว่าเราสลบอยู่แล้วจะได้ไม่ต้องเหมือนกับเปิดหัตถการใหม่ต้องมาสลบใหม่ คุณหมอก็จะใช้วิธีการฉีดเจ้าตัวเกล็ดเลือดเนี่ยเข้าไปในรังไข่ตอนที่เราเก็บไข่เสร็จแล้ว เพื่อหวังผลในการเก็บไข่ครั้งต่อไปว่ารังไข่มันจะทำงานดีขึ้น อาจจะได้ไข่เพิ่มขึ้นสัก 0.5 ถึง 1 ใบ ในครั้งต่อไป ซึ่งก็เหมือนที่คุณหมอบอกว่าเคสของคนที่รังไข่เสื่อมเนี่ยเพิ่มไข่ได้1ใบมันก็มีโอกาสสำหรับเขาอะมันก็มีค่าสำหรับเขาอะแต่ถ้าคนที่ไข่เยอะๆแบบ20ฟองเขาก็อาจจะรู้สึกว่าฉันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคนี้มาเพิ่มแค่1-2ใบฉันมีเยอะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้คราวนี้พอจะย้ายตัวอ่อนก็เท่ากับว่าเราก็ต้องเปิดหัตถการใหม่อีก1รอบนะคะถ้าในเรื่องของการฉีดโพรงมดลูก
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะไม่ใช่ครั้งเดียวกันกับที่เราย้ายตัวอ่อนอยู่แล้ว คืออาจจะเป็นรอบก่อนหรือรอบเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงเตรียมผนัง มันจะไม่ใช่วันย้ายตัวอ่อน
ค่ะ
แต่ว่าในการเปิดเซตหัตถการสำหรับการฉีดตัว PRP เข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ย
PRP ค่ะ
มันจะไม่ได้ยุ่งยาก มันจะคล้ายๆ IUI
ค่ะ
ก็คือใช้แค่ตัว
อ๋อไม่ต้องสลบ
พอปั่นเกล็ดเลือด ใช่ไม่ต้องสลบไม่เจ็บ
อ๋อ โอเคโอเค
อุปกรณ์ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเบากว่าการฉีดเข้าไปในไข่แหละพูดง่ายๆ
โอเคเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าครูก้อยเคยเห็นจากการที่แม่เขามาแชร์ประสบการณ์เนี่ยจะเจอในแง่ของมดลูกซะมากกว่ารังไข่ที่แบบฉีดตัวเกล็ดเลือดอะค่ะโอเคเก็ตแล้วเพราะว่าในเรื่องของมดลูกอะคือถ้าเราพิจารณามดลูกเนี่ยมดลูกเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่ารังไข่มันตีสูงขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ตีสองข้างถ้าเป็นรูปของรังไข่มดลูกบางทีก็คือแค่เป็นหลอดที่เหมือนฉีดเชื้อค่ะแม่ทำ IUI อะหรือว่าเป็นหลอดที่เหมือนเราย้ายตัวอ่อนนะซึ่งเราตอนย้ายตัวอ่อนเราก็ไม่ได้สลบนะคะหรือตอนฉีดเชื้อเราก็ไม่ได้สลบนะคะเพราะฉะนั้นการฉีดเกล็ดเลือดมันก็เหมือนกับการฉีดเชื้อก็คือเราไม่ได้สลบแต่ว่ามันจะเจ็บไหมคะหรือว่ามันก็เหมือนฉีดเชื้อคะหมอ
ใช่เหมือนฉีดเชื้อเลยหมอว่าไม่ได้เจ็บอะค่ะไม่ได้เจ็บอะไร
ก็คือเราก็แค่ตึงตอนที่เราสอดเครื่องมือแค่นั้นแหละเพราะว่ามันก็คือเกล็ดเลือดมันก็ไม่ใช่ยาที่เราจะรู้สึกแสบหรือว่าจะรู้สึกระคายเคืองแล้วก็เป็นเกล็ดเลือดของเราแล้วเราอ่ะต้องมาเก็บเกล็ดเลือดก่อนหน้านั้นกี่วันคะหรือว่าเก็บวันนั้นฉีดเกล็ดเลือดวันนั้น
จริงๆแล้วในแง่ของเกล็ดเลือดอะค่ะเขาไม่ได้บังคับนะคะว่าต้องเป็นของตัวเอง
ค่ะ
อาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นของคนอื่นมันก็จะมีความเสี่ยงในแง่ว่าเรื่องของการเช็คพวกโรคติดเชื้อต่างๆที่มาทางเลือดอะค่ะบางทีมันก็ดูเรื่องความปลอดภัยยาก
ใช่ ค่ะ
กับอันที่สองก็คือเรื่องของการแพ้ ถ้าเราแบบกระบวนการปั่นในแต่ละที่ถ้าเทคนิคไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะแพ้เขาเรียกสารต่างๆที่อยู่ในพลาสมาที่มากับตัวเกล็ดเลือดถ้าเป็นของคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
งั้นถ้าเป็นไปได้ใช้ของตัวเองก็น่าจะดูปลอดภัยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระบวนการปั่นจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากค่ะสามารถที่จะดูดเลือดทำวันนั้นปั่นวันนั้นแล้วก็แบบรอกระบวนการสักระดับชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดได้เลย
อ๋อ ค่ะ โอเคแสดงว่าไม่ใช่ว่าต้องมาเก็บเกล็ดเลือดไปก่อนอีกวันหนึ่งแล้วก็ถึงจะมาเริ่มฉีดเกล็ดเลือดก็คือทำวันนั้นกันได้เลยดูดเลือดปั่นเกล็ดเลือด
ได้เลย
ฉีดเกล็ดเลือดได้เลยค่าใช้จ่ายมันประมาณไหนได้คะคุณหมอในการทำหัตถการตรงนี้เพิ่มขึ้นมา
โอ้อันนี้จริงๆข้อมูลไม่ค่อยหายากเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มีทำกันแพร่หลาย
ไม่ได้แพร่หลายไม่ได้ทุกคลินิก
แต่ก็ ไม่ได้แพร่หลายใช่ค่ะแต่ว่าก็คิดว่าก็เป็นระดับหลักหมื่นเหมือนกันนะคือจริงๆขบวนการปั่นเกล็ดเลือดน่ะไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีถ้าสมมติถ้าฉีดเข้าไข่เนี่ยก็น้องๆเก็บไข่เลยแหละ
มันก็ต้องดมยาสลบ แล้วก็มีแพทย์2ท่าน มีวิสัญญี1ท่าน แพทย์ที่เฉพาะทางเกี่ยวกับรังไข่1ท่าน ค่าใช้จ่ายตรงนั้นมันก็เหมือนกับมันเหมือนเปิดห้องผ่าตัดอะคิดว่าถ้าฉีดในรังไข่คือแพงกว่าฉีดในมดลูกอะพูดง่ายๆไหมคะ
ใช่ใช่
คราวนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะใช้เทคนิคนี้ค่ะ ขั้นแรกคือเราต้องเช็คก่อนไหมคะคุณหมอว่าเราเป็นคนที่มีเกล็ดเลือดต่ำเกล็ดเลือดสูงสามารถที่จะดึงเกล็ดเลือดไปใช้ได้หรือเปล่า
ส่วนใหญ่ต้องเช็คนะคะเช็คก็คือการตรวจคัดกรองที่เขาเรียก CBC แหละค่ะหมายถึงว่าตัว
ค่ะ
complete blood เขาเนี่ยมันเช็คได้ทุกอย่างในเลือดอยู่แล้วว่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ อืม
ก็เช็คได้แล้วก็ควรจะรู้เป็นพื้นฐานดูแลวมันควรจะปกติแหละก่อนที่เราจะเอามาใช้ได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่
เพราะว่าถ้าคนที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำอาจจะเอ๊ะมีโรคมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อืม เกล็ดเลือดต่ำก็ไม่ควรดึงเกล็ดเลือดไปใช้ว่าอย่างนั้นโอเคเทคนิค PRP นะคะจะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างใหม่นิดนึงนะคะแต่ว่าบางที่เริ่มมีนำมาใช้แล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยที่พูดถึงอย่างมีนัยสำคัญก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ายังค่อนข้างมีข้อมูลในการใช้อะค่ะน้อยยังต้องติดตามข้อมูลกันไปเรื่อยๆถ้ายังไงก็ตามแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวครูก้อยก็จะมาอัปเดตให้แม่ๆฟังนะคะก็จะมีอยู่2ประเภทก็คือฉีดเพื่อกระตุ้นการทำงานของรังไข่อาจจะเพิ่มฟองไข่ได้บ้างเล็กน้อยนะคะกับฉีดเพื่อการเพิ่มความหนาตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกในกรณีของคนที่เตรียมด้วยยาเท่าไหร่ก็ไม่เพิ่มแล้วก็หาสาเหตุไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คุณแม่ลองฟังเรื่องเทคนิคนี้เป็นการเพิ่มโอกาสและก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะยังไงก็ตามครูก้อยขอขอบคุณข้อมูลนะคะจากคุณหมอมิ้งมากๆค่ะในเรื่องของการฉีดเกล็ดเลือดในกระบวนการของการทำเด็กหลอดแก้วค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ